คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่หลังเวทีของการโชว์นะคะทิฟฟานี่โชว์ที่พัทยาเรียกได้ว่าเป็นโชว์ ที่เป็นตำนานมากๆนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ ห้าสิบ ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนการโชว์ทั้งหมดนะคะ ให้เป็นรูปแบบใหม่นะคะดิเวรานี่นะคะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเจาะลึกค่ะว่าการเปลี่ยนโชว์ครั้งนี้เนี่ยความคาดหวังนะคะของการโชว์ทิฟฟานี่ในพศใหม่ของแต่ละคนเป็นยังไงนะคะและที่สำคัญเนี่ยเวทีนี้เขาผลักดันเรื่อง แอล จี บี ที มันกันอย่างยาวนานมากนะคะ เวทีนี้แหละนะคะที่ทำให้สังคมนะคะมองสาว transgender นะคะรวมถึงดิฉันด้วยเปลี่ยนนะคะ วันนี้เราไปดูเบื้องหลัง แล้วก็พูดคุยกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะ
แม้จะเป็นชั่วโมงเร่งด่วนที่ต้องเตรียมความพร้อมขึ้นเวทีโชว์การแสดง แต่เรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมต้องจัดหนักจัดเต็มอลังการเหมือนเดิมค่ะ ชนิดต้องคุ้มค่าตั๋วทุกบาททุกสตางค์ เพราะสำหรับนางโชว์เวทีทิฟฟานี่แล้ว งานจะเร่งรีบแค่ไหนก็ขอสวยไว้ก่อน เพราะโชว์จะเด่นดีนอกจากเรื่องแสงสีและเทคนิคการเปลี่ยนฉากแล้ว ความแปลกใหม่ของเสื้อผ้าหน้าผมก็เป็นเรื่องใหญ่ที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
ค่ะช่างช่างผม
และการออกแบบชุดนี่ล่ะคะใครเป็นคนออกแบบ
เอ่อพวกแม่อาร์ตค่ะแม่อารยาใช่
เป็น แม่อาร์ตอารยาเลย
จากแบรนด์ทั้งหมดทั้งหมด เจ็ดแปดแบรนด์เนาะแต่เรา
ใช่ค่ะ เก้าเก้าโชว์เก้าแบรนด์ได้เลยค่ะ แบรนด์ระดับโลกทั้งนั้นเลยค่ะ
ชุดนี้คือจริง ๆ แล้ว To Dream ได้แรงบันดาลใจจาก Bird of Venus ค่ะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ เกิดขึ้นมาใต้ท้องทะเลแล้วแบบว่ามีความฝัน อืมแล้วก็มีคนมาแต่งตัวให้ แล้วก็ฝันเป็นจริง
อย่าง To Dream นะครับก็คือว่าทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยจะแต่งตัวเป็นยูนิเซ็กซ์หมดเลยก็คือมีเกาะเป็นหน้าอกผู้หญิง ซึ่งเขาจะไม่เหมือนจะสื่อเป็นการไม่จำกัดเพศว่าเราคือชายจริงหรือหญิงแท้หรือคืออะไร คือสื่อถึงความเท่าเทียมไปในตัวด้วยเลย
ที่มองข้ามเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมไม่ได้ เพราะเรื่องเพศสภาพมักถูกตีกรอบด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ภายนอก เรื่องนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทำโชว์ของทิฟฟานี่ที่ต้องการเปลี่ยนให้ปีที่ ห้าสิบเอ็ด เป็นปีของความเท่าเทียมที่แท้จริง โดยได้พี่อาร์ตอารยา สไตลิสต์และดีไซเนอร์ผู้คร่ำหวอดในวงการแฟชั่นไทยมากกว่า สามสิบ ปี เป็นผู้อยู่เบื้องหลังทีมออกแบบเสื้อผ้า ด้วยการชวนดีไซเนอร์คนสนิทจากประเทศฝรั่งเศส ลอร่าเมอร์ซิเย่มาช่วยสร้างสรรค์ โดยปีนี้เป็นปีแรกด้วยที่ Tiffany Show ได้จัดทำหนังสือ Crystallize a Dream ที่ได้รวบรวมแนวคิดของโชว์แต่ละโชว์ผ่านเครื่องแต่งกาย โดยพี่อาร์ตบอกว่าแม้จะมีดีไซเนอร์จากฝรั่งเศสมาช่วยออกแบบ แต่นั่นเป็นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฝีมือของดีไซเนอร์ไทยค่ะ
เรียกได้ว่านอกจากดูโชว์แล้วได้ดูแบบเสื้อผ้าหน้าผมที่คนไทยเป็นคน create
ถูกต้อง
ค่ะ
ถูกต้อง ขนาด makeup artist ที่เป็นคุณนิกบาโรสก็เป็นคนไทยนะ เพราะเราก็พูดได้ว่าคนไทยเป็นคนสร้างสรรค์
อา
แล้วทีมเขาทั้งหมดที่อยู่backstage
อ้อ
กับเรา ก็เป็นทีมคนไทยทั้งหมด
อา
ถ้าใครรู้จักมาดามมด มีน้องคนหนึ่งนะคะ ชื่อนัทรุต
ค่ะ
เขาทำเสื้อผ้าให้กับมาดามมดตลอด
โอ้ ไม่น่าล่ะ
อ่ะ อะไรที่มันครีเอทีฟสูงๆเนี่ยต้องเลือกคนนี้ พอดีว่าเขาเป็นลูกศิษย์อาร์ตมันก็เลยง่าย
อา ชื่ออะไร
ชื่อน้องนัทรุตเนี่ยแหละค่ะ
คาบาเร่โชว์ของเมืองไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะคะ เพราะ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาสีสันของเมืองท่องเที่ยวพัทยาได้ถูกนำมาใช้เป็นโชว์ต่างๆ หนึ่งในนั้นคือโชว์ที่มีชื่อว่า Fashionista เพราะนอกจากทะเลพัทยาและสถานที่ท่องเที่ยวยามราตรีจะเป็นที่รู้จักระดับโลกแล้ว เรื่องของแฟชั่นพัทยาก็เด่นไม่แพ้เมืองหลวงอย่างกรุงเทพ ซึ่งโชว์นี้ก็สร้างความตื่นเต้นให้กับคนดูมากเหมือนกัน เพราะได้ชวนคนดูขึ้นเวทีร่วมแสดงแบบนี้ไปเลย แถมสิ่งที่ไม่คาดคิดคือคนดูที่นางโชว์พาขึ้นเวทีนั้น กลับเป็นนักท่องเที่ยวจากกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ที่บอกว่ารักเมืองไทยเหลือเกิน และฝันอยากดูทิฟฟานี่โชว์สักครั้ง
아, 오늘 이렇게 다양한 테마로 이루어진 공연을 보니까 너무 즐거웠고요. 자.
แจวอนเล่าถึงความรู้สึกหลังได้ขึ้นเวทีทิฟฟานี่ว่าตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสมาดูโชว์ ก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมพี่ๆนางโชว์ถึงเลือกเขา แต่ก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ สำหรับเวทีทิฟฟานี่ไม่ได้เป็นแค่เวทีทำโชว์ เพื่อให้ Creative Makeup Artist หรือดีไซเนอร์ไทยได้อวดความสามารถสู่สายตาชาวต่างชาติเท่านั้นนะคะ เพราะ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเวทีนี้ยังเป็นพื้นที่สร้างงานสร้างอาชีพ โอบรับทุกความฝันของชาวสีรุ้งด้วย โดยหนึ่งในนางโชว์ที่ทำงานกับทิฟฟานี่มานานกว่า ยี่สิบห้า ปี อย่างแม่แอมเล่าว่า เวทีนี้สร้างความฝันของสาวทรานเป็นจริง แม้ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาครอบครัวไม่ยอมรับทั้งเรื่องของเพศสภาพและอาชีพนางโชว์ เพราะมองว่าเป็นอาชีพเต้นกินรำกิน แต่สุดท้ายแล้วอาชีพนี้แหละที่เลี้ยงดูครอบครัวมาอย่างดีตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาค่ะ
ไงในตอนนั้น
ความฝันที่เห็นพี่ๆเขาสวยไงรุ่นรุ่นก่อนๆรุ่นก่อนสวยมาก เห็นเขาเดินตลาดก็อุ้ยสวยจังเลยอ่ะแล้วก็ใฝ่ฝันเป็นคนชอบเต้นอยู่แล้วไงแล้วชอบแสดงก็เลยไปไปก็ไปมาครั้งแรกอ่ะไม่ได้นะ ต้องไปฝึกเต้นมาอีก แล้วก็มาใหม่ถึงจะได้รอบสอง
แม้การเปลี่ยนแปลงจะมาพร้อมวิกฤตนักท่องเที่ยวชาวจีนแผ่นดินใหญ่หดหาย แต่คุณจ่าอลิสาผู้บริหารทิฟฟานี่โชว์รุ่นที่สอง ยังมั่นใจในศักยภาพและความแปลกใหม่ของทิฟฟานี่โชว์ค่ะ ว่าสามารถดึงนักท่องเที่ยวจากชาติอื่นๆ เดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทย เพราะยังมีอีกหลายกลุ่มที่ปักหมุดไทยแลนด์ ทั้งรัสเซีย เกาหลีใต้ มาเลเซีย เวียดนาม และที่มาให้กำลังใจกันตลอด ก็คนไทยนี่แหละค่ะ เป็นความภาคภูมิใจว่าอาชีพสุจริตที่ได้เติมเต็มความฝันของตัวเองอย่างนางโชว์ ก็ยังเป็นความสุขและที่พักใจให้ผู้ชมเสมอมา อาซือรีมามะ ThaiPBS รายงาน
Thanks you from the bottom of our hearts for.